สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่ามีบางที่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละที่เราขับรถผ่านไปผ่านมา แต่ไม่เคยแวะจริง ๆ จังๆ สักที วันนี้เราจะมาคุยกันถึงที่หนึ่งครับ นั่นก็คือ คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี บอกเลยว่าที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่เยอะกว่าที่คิดมากเลยครับ ใช่เลยครับ พอพูดถึงปทุมธานีเนี่ยภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คืออ๋อจังหวัดทางผ่านใช่ไหมเวลาจะขึ้นเหนือล่องอีสานก็ต้องผ่านที่นี่ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราลองหยุดแวะดูดีๆ โดยเฉพาะที่อำเภอคลองหลวงเนี่ยจะเจออะไรที่แบบ ว้าว มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอเค ก่อนจะไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจ เรามาเริ่มกันที่ชื่อก่อนเลยดีกว่า คลองหลวง ชื่อเนี้ยมันมาจากไหนกันนะ คือมันมีความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะมันย้อนกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่ 5 โน่นเลย ชื่อนี้มาจากคลองของหลวงจริง ๆ ครับ ที่ทรงโปรดให้ขุดขึ้นมา ซึ่งการขุดคลองในครั้งนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมพื้นที่ตรงนี้ไปเลยนะ จากที่รกร้าง กลายเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญสุดๆ แล้วก็เป็นเส้นทางคมนาคมหลักของคนในยุคนั้นเลยด้วย เอาละครับ จากเรื่องราวในอดีตที่ผูกพันกับคลอง เรามาวาร์ปมาที่ปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ทุกวันนี้คลองหลวงได้กลายเป็นอีกภาพหนึ่งไปเลยครับ กลายเป็นศูนย์กลางด้านความรู้และวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากๆของบ้านเราเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้าง มาถึงคลองหลวงปุ๊บนะ ขับรถผ่านยังไงก็ต้องเห็นแลนด์มาร์คที่เด่นที่สุดเลยก็คือที่นี่ครับ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือที่ทุกคนเรียกกันง่าย ๆ ว่าตึกลูกเต๋านั่นเอง โห คือดีไซน์เขาโดดเด่นมากจริง ๆ เป็นลูกเต๋าสองลูกพิงกันอยู่แบบเท่ๆเลย แต่ความเจ๋งมันไม่ได้มีแค่ข้างนอกนะครับ ข้างในนี่สิเด็ดจริง คือคอนเซปต์ของที่นี่คือเขาจะเปลี่ยนเรื่องวิทยาศาสตร์ยากๆ อย่างฟิสิกส์เคมีอะไรพวกเนี้ยให้มันกลายเป็นเรื่องสนุกอะครับ ให้เราได้ลองเล่นลองทดลองด้วยตัวเอง คือมันจับต้องได้จริง สนุกได้ทั้งครอบครัวเลยนะ ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลย ยังไม่หมดนะครับ ในบริเวณเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย ยังมีอีกที่หนึ่งซ่อนอยู่ ซึ่งที่นี่ผมว่าน่าจะถูกใจหลายคนมาก โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กๆมาด้วยนะ เตรียมกรี๊ดได้เลย เพราะว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาครับ ไฮไลท์เด็ดที่ทุกคนต้องไปดูเลยก็คือไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดานะครับ แต่เป็นหุ่นจำลองขนาดเท่าของจริงที่มันขยับได้ แถมร้องได้ด้วย อือหืออลังการมาก แล้วก็ยังมีโซนฟอสซิล มีหินมีแร่อัญมณีสวยๆ ให้ดูเพียบเลย เป็นอีกจุดที่ต้องไปเช็คอินเลยครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งรูปสวยๆ แน่นอน โอเค พักจากเรื่องวิทยาศาสตร์กันสักครู่ครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนโหมดกันแบบสุดขั้วเลย ไปสู่โลกของความเชื่อและศรัทธากันบ้าง เพราะที่คลองหลวงแห่งนี้เนี่ยยังเป็นที่ตั้งของวัดที่สำคัญมากๆถึง 2 แห่งเลยนะครับ แถมยังมีชื่อเสียงระดับโลกด้วย ที่สำคัญคือสไตล์ของสองวัดนี้แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย นี่แหละครับคือความน่าสนใจ คือด้านหนึ่งเนี่ยเรามีวัดพระธรรมกาย ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เรามีวัดปัญญานันทาราม ที่มาในแนวทางที่แตกต่างออกไปเลย คือเน้นการนำเสนอธรรมะแบบ modern ผ่านงานศิลปะเก๋ๆที่ทำให้เราเข้าใจคำสอนได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และนี่แหละครับ มหาธรรมกายเจดีย์ที่เป็นภาพจำของวัดพระธรรมกายเลย คือเป็นเจดีย์ทรงโดมขนาดยักษ์ที่ประดับไปด้วยองค์พระพุทธรูปเป็นแสนๆองค์เลยนะครับ คือไม่ว่าจะมองจากมุมไหน หรือใครที่เคยไปเห็นของจริงเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งมากๆจริง ๆ ไปกันต่อเลยครับ เราดูเรื่องวิทย์เรื่องวัดกันไปแล้ว ทีนี้มาดูสีสันของชีวิตผู้คนกันบ้างดีกว่า มาสัมผัสวิถีชีวิตที่มันคึกคัก มีชีวิตชีวาของคลองหลวง ซึ่งพลังงานหลักๆเนี่ยมันมาจาก2สิ่งครับ คือมหาวิทยาลัยกับตลาดที่ใหญ่มากๆ ใช่เลยครับ เพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยใหญ่ๆ ถึง 2 แห่งเลยนะ ทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือ AIT พอมีนักศึกษาเยอะๆเนี่ยบรรยากาศของเมืองมันก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ มันจะเต็มไปด้วยพลังงานของคนหนุ่มสาว มีความสดใส ความคึกคักตลอดเวลา และสูตรสำเร็จเลยนะ ที่ไหนมีนักศึกษาที่นั่นต้องมีของอร่อยราคาถูก ซึ่งที่คลองหลวงนี่ก็ไม่พลาดครับ โดยเฉพาะย่านที่เรียกว่าเชียงรากเนี่ย โอ้โห เป็นเหมือนสวรรค์ของนักกินเลยครับ มีทุกอย่างจริงๆ ตั้งแต่สตรีทฟู้ด คาเฟ่เก๋ๆ ร้านบิงซู ไปจนถึงร้านอาหารอีสานแซ่บๆ ที่เปิดกันยันดึกยันดื่น ใครสายกินบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องอาหารการกินในสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ใหญ่แบบระดับประเทศหรือระดับโลกเลยเนี่ย คลองหลวงก็มีเหมือนกันครับ เรากำลังพูดถึงตลาดไทครับผม ที่เขาให้สมญานามว่าเป็นครัวของโลกเลยนะ ฟังไม่ผิดครับ ที่นี่คือตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ คือมันใหญ่มากจริงๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ผักสดๆ ผลไม้ตามฤดูกาล ดอกไม้สวยๆ ที่เราเห็นตามร้านค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ มีต้นทางมาจากที่นี่แหละครับ ตลาดไทนี่เอง โอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า คลองหลวงมีอะไรให้ทำเยอะมาก ทีนี้คำถามคือ ถ้าเรามีเวลาแค่วันเดียวล่ะ จะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองจัดทริป1วันในคลองหลวงกันดู แผนง่ายๆเลยนะ เริ่มเช้าๆเลยครับสัก9โมงไปตะลุยตึกลูกเต๋าที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก่อนเลย ใช้เวลาสัก 2 ชั่วโมงกว่าๆ พอ 11 โมงครึ่งก็เดินข้ามไปถ่ายรูปเท่ๆกับพี่ไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา เที่ยงครึ่งตุ๊บ ท้องเริ่มร้อนก็ไปหาของอร่อยๆกินกันที่ย่านเชียงรากแถวมอทอนั่นแหละ พอช่วงบ่ายๆสักบ่าย2โมงครึ่งก็เลือกเลยครับว่าจะไปสายอลังการที่วัดพระธรรมกาย หรือจะไปสายอาร์ตที่วัดปัญญานันทาราม แล้วก็ปิดท้ายทริปสวยๆ ตอนเย็นๆ สัก4โมงครึ่งแวะตลาดไท ซื้อผลไม้สดๆ ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน เป็นไงครับ ทริปเดียวครบทุกรสเลย เป็นไงบ้างครับ คลองหลวงน่าสนใจกว่าที่คิดไว้เยอะเลยใช่ไหม คือถ้าให้สรุปเลยนะว่าทำไมที่นี่ถึงควรเป็นจุดหมายต่อไป ข้อแรกเลยคือมันหลากหลายมาก มีทั้งวิทยาศาสตร์ให้เรียนรู้ มีวัดสวยๆให้ไปไหว้พระ มีของกินอร่อยๆให้ไปตะลุย แถมยังมีมุมถ่ายรูปเพียบ ข้อ 2 คือมันใกล้กรุงเทพมากครับ ขับรถชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว และข้อสุดท้ายคือมันประหยัด เที่ยวสนุกได้ความรู้ แถมยังสบายกระเป๋าอีกด้วย ทั้งหมดนี้แหละครับคือเรื่องราวของอำเภอคลองหลวง ที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า จังหวัดปทุมธานีเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองผ่านอีกต่อไปแล้วจริง ๆคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์นี้ คลองหลวงจะกลายเป็นจุดหมายต่อไปของใครหลาย ๆ คน หรือยังครับ